I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง FC ชาวรถบรรทุกและรถบัสทุกท่านนะครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ 2564 อันนี้พามาดูอีกหนึ่งคันเข้ามาใหม่นะครับ ตู้เป็นตู้พื้นเรียบนะครับ พื้นเรียบเสมอนะครับ ตู้ตัวนี้ไปทำตู้กาแฟแจ๋วเลยครับตัวนี้เพราะพื้นเรียบนะครับ เบาะ 2-3ครับ เบาะ 2-3ช่วงล่าง Nissan นะครับคันนี้ เนี่ยพื้นเรียบนะฮะ ไม่ติดซุ้มล้อนะครับ เรียบเลยนะครับตัวนี้ เบาะปรับเอนได้นะครับ เบาะ 2-3โอ้แถมไม้ด้วยครับ เครื่องเสียงอยู่ครบนะ โชฟาหลังครับ ตู้สูง ตอนนี้ผมยืนเนี่ย น่าจะประมาณเมตร 90ครับ ยืนได้พอดี เครื่องเสียงอยู่ครบนะครับ ประตู บานพับ พื้นไม้นะครับ รถคันนี้น่าจะใช้งานอยู่ฮะ ยังมีแผ่นมีอะไรอยู่ครับ วงมหาหิงนะฮะ เครื่อง Nissan PE นะครับ230แรงม้า โอ้แต่เครื่องสวยครับเครื่องแห้งครับ เครื่องตัวนี้ยังแห้งอยู่ครับ ถังดับเพลิงพร้อมนะครับ คันนี้ราคาไม่แพงนะครับจบไม่แพงนะ ติดเรื่องเอกสารนะครับคันนี้ สุรินทร์ศรีขอรภูมิ ยาง295 80 22.5 นะครับ ล้อแม็กเรเดียนนะครับ คัสซีโอ้คัสซีดามครับคันนี้ คัสซีดามมานะ ช่วงล่าง Nissan แต่คัสซีดามนะคันนี้ กระทะเดเลียน หน้าหลังนะครับ สังกัดโอเคบัสนะครับ ป่าโมดนะฮะ ก็ไปวิ่ง ผมว่าซื้อไปนะครับไปวิ่งได้เลยครับวิ่งงาน จ้างนะฮะ ทะเบียนปี62นะครับ รถ10นะ สังกัดโอเคบัสนะครับ คัสซีดามนะครับคันนี้ ตู้เป็นตู้เหล็กนะครับแต่คัสซีผมไม่แน่ใจว่าเขาดามซับ หรือว่ามันผุ แต่ดูแล้วน่าจะดามซับครับ คัสซีไม่ผุนะ น่าจะดามซับนะครับ ยางสวยครับคันนี้ โอ้คัสซีก็ดามซับมานะครับซับบนนะครับ มีการสะบัดหลังนะครับ ตู้เหล็กครับ พื้นเรียบนะครับเป็นพื้นไม้เรียบนะครับไม่ติดซิมล้อนะครับอันนี้ถ้าเกิดไปรื้อ ทำ ซุ้มกาแฟเอาโคมมาทำซุ้มกาแฟหรือทำร้านอาหารอย่างเงี้ยได้นะครับตัวนี้ พื้นเรียบ เขาต่อยื่น อันนี้คือคัสซีเดิมมันสุดแค่นี้นะครับ เขาต่อยื่นนะ ปราโมททัวร์นะครับ อันนี้เปิดราคาที่ 140,000 บาทนะครับ ยกคันนะครับ ติดเรื่องเอกสารการโอนนะฮะ140,000ไม่แพงนะพี่น้อง ซื้อไปเอาเครื่องครับเฉพาะตัวเครื่องนะครับ แยกเครื่องออกนะ ก็ เครื่องก็แสนกว่าบาทแล้วครับ ตีแบบรวมๆนะ ตีรวมๆเลยครับ เครื่องเอาสัก120,000นะครับ120,000ตู้เนี่ย ตู้เปล่านะครับเฉพาะตัวตู้เนี่ย50,000ตู้เนี้ย เพลา ชุดเพลาอีกนะครับ ชุดเพลาเนี่ย พร้อมยางเนี่ยตี รวมๆเลยครับ20,000 30,000ครับ กำไรครับ ยังไงก็มองเห็นกำไรครับพี่น้องกำไรเห็นครับ คันนี้เครื่องเสียงอยู่ครบนะครับ รถใช้งานได้สตาร์ทเครื่องติดนะครับ สวยครับคันนี้สวย ถ้าคลิปมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับผม ปีใหม่นี้ก็ขอให้พี่น้อง FC ทุกท่านมีแต่ความสุข ร่ำรวยเงินทอง ตลอดไปนะครับ กิจการก็เจริญรุ่งเรืองขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผม สวัสดีครับ